นานมาแล้วยังมีพ่อม่ายอยู่คนหนึ่ง เขามีลูกติดเป็นเด็กหญิงที่หน้าตาน่ารัก พ่อม่ายคนนี้มีชื่อว่าโหม ส่วนลูกสาวของเขามีชื่อว่าว่า โหมนั้นเพิ่งจะเสียเมียรักไปเมื่อไม่นานมานี้เอง โดยเมียของเขาได้ป่วยเป็นไข้ป่าตาย กว่าเขาและลูกสาวจะทำใจรับได้ ก็ใช้เวลาไม่น้อยเลยทีเดียว โหมพยายามเป็นทั้งพ่อและแม่ให้กับลูกสาว และเลี้ยงดูเธอเป็นอย่างดี โหมให้สัญญากับลูกสาวว่าจะคอยอยู่ดูแลจนกว่าเธอจะเติบใหญ่ และจะไม่มีแม่เลี้ยงให้กับเธออย่างเด็ดขาด แต่พอว่าอายุได้10 ขวบ ก็มีหญิงม่ายคนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ในหมู่บ้าน หญิงม่ายคนนี้มีชื่อว่าพริ้ง และเธอก็มีลูกติดเป็นเด็กผู้หญิงชื่อว่าแวว อายุรุ่นราวคราวเดียวกับว่าด้วย พริ้งได้มาขออยู่อาศัยที่บ้านเก่าหลังหนึ่ง ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านของโหมมากนัก และพอรู้ว่าโหมเป็นพ่อม่าย หญิงสาวก็พยายามที่จะตีสนิท และแวะเวียนมาพูดคุยด้วยเป็นประจำ โดยได้พาแววมาเล่นกับว่าอยู่เสมอ ในตอนแรกนั้น ว่าก็ดีใจที่จะได้มีเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกัน แต่แววเป็นเด็กขี้อิจฉาและชอบขโมยของ อีกทั้งยังชอบพูดจาโกหก ทำให้ว่าไม่อยากจะสุงสิงและไม่อยากเล่นด้วย พริ้งนั้นพยายามเข้านอกออกในบ้านของโหม สุดท้ายเธอก็ใช้มารยาหญิง จนโหมต้องรับเธอเป็นภรรยา เขาได้รับพริ้งกับลูกสาวให้เข้ามาอยู่ด้วยกันที่บ้าน เมื่อกลายเป็นครอบครัวเดียวกัน พริ้งก็กลายเป็นผู้ดูแลบ้าน และดูแลทุกสิ่งทุกอย่าง โดยเมื่ออยู่ต่อหน้าโหม เธอจะทำทีเป็นรักใคร่ว่าเหมือนกับรักแวว แต่เมื่อใดที่โหมไม่อยู่ ว่าก็จะถูกทำโทษโดยที่เธอไม่มีความผิด ว่าพยายามจะบอกเรื่องราวทั้งหมดให้พ่อฟัง แต่ก็ไม่เคยมีโอกาส เพราะพริ้งจะคอยกันท่าอยู่เสมอ ว่าต้องอยู่ในบ้านอย่างไม่มีความสุข เด็กหญิงจึงคิดถึงแม่ของเธอมาก เมื่อถูกทุบตีมากขึ้น เธอจึงได้ขอโหมไปอยู่กับป้าที่ต่างหมู่บ้าน ซึ่งโหมก็อนุญาตและได้ไปส่งลูกสาวด้วยตัวเอง เมื่อไปถึงบ้านของพี่สาวของอดีตภรรยา โหมก็ถูกเธอว่ากล่าวตักเตือน แต่โหมก็ไม่ยอมรับอะไร และบอกว่าพริ้งเป็นผู้หญิงที่ดี
เอ็งผิดสัญญาที่ให้ไว้กับว่า เอ็งมันตาบอด
และเหมือนเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เมื่อว่าเติบโตขึ้นเป็นสาว ป้าก็มาด่วนจากไปเสียอีกคน เธอเลยจำใจต้องกลับมาอยู่กับพ่ออีกครั้ง ในตอนนั้นโหมกับพริ้งก็แก่ตัวลงมากแล้ว ส่วนแววก็เติบโตเป็นสาวแล้วเหมือนกัน ทั้งว่าและแววต่างก็มีชายหนุ่มมาติดพัน ไม่นานหลังจากนั้น หญิงสาวทั้งคู่ก็แต่งงานและยังคงอยู่ด้วยกันในบ้านของโหม เมื่อมีหลายคนเข้ามาอยู่ในบ้าน ความวุ่นวายก็ยิ่งมากขึ้น โดยเขยทั้งสองคนนั้นก็ไม่ค่อยลงรอยกันนัก เพราะสามีของแววมักจะหาเรื่องสามีของว่าอยู่เป็นประจำ สิ่งนี้ทำให้โหมเบื่อหน่าย ไม่นานเขาก็ป่วยหนักและตายจากไป ว่านั้นเสียใจมากที่โหมมาตายจากไปอีก เธอร้องไห้อยู่หลายวัน ซึ่งแตกต่างจากพริ้งและแววที่ไม่ได้เสียใจกับการจากไปของโหมเลย เราย้ายไปอยู่อีกหมู่บ้านหนึ่งกันเถอะว่า พี่จะพาไปเอง
ไม่ ข้าไม่ไป ที่นี่คือบ้านของพ่อข้า
สามีของว่าพยายามชักชวนให้ว่าออกจากบ้านหลังนั้นและย้ายไปอยู่ที่อื่น แต่ว่าก็ยังอดทนอยู่และเธอก็ถูกพริ้งโขกสับเรื่อยมา แต่ในวันหนึ่งพริ้งก็ตกบันไดตายไปต่อหน้าต่อตาแวว แววนั้นตกใจสุดขีดแต่ก็ช่วยอะไรแม่ไม่ได้ เมื่อพริ้งและโหมตายจากไป ในบ้านจึงเหลือกันแค่4ชีวิตที่ต่างคนต่างอยู่ โดยแววนั้นจะไม่ค่อยกล้ายุ่งอะไรกับว่าสักเท่าไหร่แล้ว เพราะแม่ที่คอยหนุนหลังเธอก็ได้ตายจากไป เธอเลยไม่ค่อยหาเรื่องว่าเหมือนที่ผ่านมา จึงทำให้บรรยากาศภายในบ้านเริ่มดีขึ้น ไม่นานหลังจากนั้น ทั้งว่าและแววก็ได้ตั้งท้องพร้อมๆกัน พอใกล้คลอด ทั้งสามีของว่าและแววจำเป็นต้องออกไปทำธุระที่เมืองไกล ทั้งคู่เลยไปว่าจ้างหมอตำแยให้มาอยู่กับเมียของตน เมื่อหมอตำแยที่มาดูแลแววนั้นรู้สึกเบื่อหน่าย เพราะแววเป็นหญิงสาวที่เอาแต่ใจตัวเองพูดจาหยาบคาย อีกทั้งไม่เรียบร้อยในงานบ้านงานเรือนห้องนอนและบริเวณบ้านของแววนั้นก็รกรุงรัง ซึ่งแตกต่างกับหมอตำแยของว่าที่อยู่กับว่าด้วยความสบายใจ ไม่นานนักทั้งสองคนก็คลอดลูก โดยพวกเธอได้ลูกสาวกันทั้งสองคน ว่านั้นดีใจมากที่เธอได้ลูกสาวที่น่ารักน่าชัง เธอมองสำรวจลูกสาวตั้งแต่ศีรษะจรดเท้า และจดจำสิ่งต่างๆบนร่างกายของลูกสาวไว้ได้ทั้งหมด เธอเลี้ยงดูและให้นมลูกเป็นอย่างดี อีกทั้งเรียนรู้รับฟังในสิ่งที่หมอตำแยบอกกล่าว ซึ่งแตกต่างจากแววที่เอาแต่หงุดหงิดโวยวาย เธอตวาดใส่หมอตำแยที่มาดูแล เพราะเจ็บปวดบาดแผลที่เกิดจากการคลอด และรำคาญที่ลูกสาวของตัวเองร้องไห้งอแง
เฮ้ย จะร้องทำไมนักหนาวะ
ก็ลูกเอ็งหิวนม เอ็งให้ดื่มนมเดี๋ยวมันก็เงียบแล้ว
ข้าเหนื่อย เบื่อ เจ็บไปทั้งตัว เอามันไปให้พ้นๆข้าที
หมอตำแยได้แต่ส่ายหน้าเมื่อได้ยินสิ่งที่แววพูด แกพยายามดูแลเด็กน้อยเท่าที่จะทำได้ หมอตำแยทั้งสองคนดูแลว่าและแววตามเวลาที่ได้ตกลงกันไว้ เมื่อหญิงสาวทั้งสองคนพอจะช่วยเหลือตัวเองได้แล้วพวกหมอตำแยก็กลับไป และสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น แววนั้นเหนื่อยหน่ายกับการเลี้ยงดูที่ต้องคอยเช็ดอึเช็ดฉี่ให้ลูกสาว เธอจึงผล็อยหลับไปและปล่อยให้ลูกสาวตัวน้อยแหกปากร้องไห้อยู่ข้างๆว่าที่ได้ยินเสียงร้องไห้ของเด็กดังอยู่อย่างนั้น ก็ได้แต่กังวลและไม่เข้าใจ ว่าทำไมแววถึงไม่ใส่ใจเลี้ยงดูลูก เธอไม่เข้าใจในความเป็นแม่ของแววเลย เธอเข้าใจดีว่าแม่ลูกอ่อนนั้นต้องเหน็ดเหนื่อยและเจ็บปวดไปหมดทั้งตัว แต่สำหรับเธอแล้ว เมื่อได้เห็นใบหน้าของลูกน้อยและมองดูปากเล็กๆที่กำลังดูดนมอยู่นั้นเธอก็หายเหนื่อยแล้ว
ทำไมถึงได้ปล่อยให้ลูกร้องอย่างนั้นนะแวว
ว่าพูดพึมพำอยู่คนเดียวและคอยใช้ผ้าปัดยุงให้บินไปไกลจากตัวลูกสาว หญิงสาวดูแลลูกโดยสลับกับให้นมลูกและคอยพัดหวีให้ลูกได้นอนหลับอย่างเป็นสุข เธอนั่งฟังเสียงลูกสาวของแววร้องไห้และเสียงร้องนั้นก็ค่อยๆเงียบหายไป พอตกดึกเธอก็ผล็อยหลับไปด้วยความเหน็ดเหนื่อย ส่วนแววที่หลับสนิทโดยไม่ได้สนใจลูกเลยนั้น เธอไม่รู้ตัวเลยว่าได้นอนทับร่างของลูกสาวตัวน้อยจนลูกสาวที่ดิ้นรนอย่างน่าสงสารนั้นขาดใจตาย แววตื่นขึ้นมาอีกครั้งเมื่อตอนใกล้สว่าง และรู้สึกได้ว่านอนทับอะไรบางอย่างอยู่ พอเธอพลิกตัวออกดูจึงได้รู้ว่าตัวเองนั้นนอนทับลูกสาวจนลูกสาวได้ตายจากไปแล้ว
ไม่ ไม่นะ ตายแล้วอีแวว จะทำอย่างไรดีล่ะทีนี้
ด้วยความกลัวที่นอนทับลูกของตัวเองตายและคิดว่าผัวจะด่าทอหรืออาจจะเลิกลาไปเลยก็เป็นได้ เธอเลยคิดแผนชั่วร้ายขึ้นมา แววได้อุ้มร่างไร้วิญญาณของลูกขึ้นและเดินย่องไปที่ห้องนอนของว่า และคงเป็นคราวโชคร้ายของว่าด้วยเพราะตอนนั้นไม่ได้ลงกลอนประตู แววจึงคว้าลูกของว่าออกมาจากอ้อมอก และยัดร่างลูกของเธอเข้าไปในอ้อมกอดของว่า ด้วยว่านั้นเหน็ดเหนื่อยมากและหลับอย่างสนิท เธอจึงไม่รู้ว่าแววได้สับเปลี่ยนลูกและนำลูกของเธอไปแล้ว แววได้อุ้มลูกของว่าออกมาที่ห้องนอนของเธอและรีบเก็บข้าวของอย่างรวดเร็ว จากนั้นเธอก็อุ้มลูกของว่าหนีออกไปจากบ้าน พอแววก้าวพ้นประตูบ้านไปไม่เท่าไหร่ ว่าก็ลืมตาตื่นและรู้สึกตกใจมากกับร่างของลูกในอ้อมแขนที่เนื้อตัวเย็นเฉียบ ว่าหวีดร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อเห็นว่าลูกสาวได้ตายไปแล้ว เธอตกใจมากและไม่เข้าใจว่าลูกสาวของเธอตายได้อย่างไร แต่พอตั้งสติได้และพิจารณาลูกอีกครั้ง จึงได้รู้ว่าเด็กคนนี้ไม่ใช่ลูกของเธอ หญิงสาวรีบอุ้มเด็กออกไปที่ห้องของแววและไม่เห็นแววอยู่แล้ว ว่าถึงกับเข่าทรุดด้วยความตกใจและเสียใจมาก
แวว ทำไมเอ็งทำเช่นนี้ อย่าเอาลูกข้าไป
ว่าร้องไห้แทบจะขาดใจและสามีก็กลับมาถึงที่บ้านพอดี ฝ่ายสามีนั้นก็ตกใจที่เห็นลูกของตัวเองสิ้นลมอยู่ในอ้อมแขนของเมียรัก แต่เมื่อว่าได้เล่าเรื่องราวให้ฟังเขาก็โกรธมากและรีบติดตามแววไปในทันที ส่วนแววนั้นได้ดักนัดเจอกับสามีและได้โกหกว่าลูกของว่าตายและจะมาแย่งลูกของเธอไป ทั้งคู่เลยพากันหนีไปที่เมืองเมืองหนึ่งซึ่งสามีของว่าและว่าเองก็ตามหาพวกเขาไม่เจอ ว่านั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะคิดถึงแต่ลูกของเธอที่แววลักพาตัวไป หญิงสาวพยายามทำใจเพื่อให้มีชีวิตอยู่ต่อไปได้ แต่เธอก็ยังทุกข์ใจเรื่อยมาและไม่มีลูกอีกเลยณเมืองใหญ่เมืองหนึ่งซึ่งแววและสามีได้หนีไปอยู่นั้น ลูกของว่าก็เติบโตขึ้นโดยการเลี้ยงดูแบบไม่ใส่ใจใยดีของแวว เด็กหญิงถูกทุบตีบ้างปล่อยให้อดข้าวบ้าง เมื่อถูกสามีตักเตือนว่ากล่าวเธอก็ทำทีเป็นรักใคร่และดูแลเด็กหญิงขึ้นมาบ้าง แต่พอสามีออกไปทำงานเธอก็ทิ้งขว้างเด็กหญิงอีก จนเด็กหญิงตัวน้อยรู้สึกงงกับแม่ของตัวเองว่าตกลงแม่นั้นรักเธอหรือเปล่า
แม่จ๋า แม่รักข้าไหม อย่าถามมาก ไปไกลๆเลย กูรำคาญ
จนกระทั่งเวลาผ่านไป6 ปี และว่ากับสามีบังเอิญได้เดินทางไปที่เมืองแห่งนั้น ในขณะที่ทั้งสองกำลังเดินดูข้าวของอยู่ในตลาด ว่าก็เห็นแววเดินซื้อของอยู่และมีเด็กหญิงตัวเล็กๆผอมๆเดินตามต้อยๆว่าถึงกับนิ่งอึ้งและหัวใจก็แทบจะหยุดเต้น เธอรีบเดินเข้าไปหาสองแม่ลูกในทันที เมื่อแววหันขวับมาเห็น แววก็ตกใจจนตาเหลือกและรีบคว้าตัวเด็กหญิงที่เดินตามหลังมากอดไว้ พอตั้งสติได้เธอก็รีบวิ่งหนีไป ว่าและสามีก็ออกติดตามหาแววจนได้พบเจอกัน
แวว เอ็งทำเช่นนี้ได้อย่างไร เอ็งขโมยลูกของข้า แล้วเอาลูกที่ตายแล้วของเอ็งมาให้ข้า เอ็งอย่ามาหาเรื่องข้า นี่ลูกของข้า
แววกระชากเด็กหญิงเข้ามาหาตัวเองจนเด็กน้อยนิ่วหน้า เด็กหญิงตัวน้อยหันไปมองว่าด้วยความสงสัย ว่ายิ้มให้ลูกของเธอทั้งน้ำตา เมื่อแววไม่ยอมคืนลูกให้ สามีของว่าจึงได้เข้าไปในเมืองหลวงเพื่อไปแจ้งคดีความ พอเจ้าเมืองได้รับแจ้งก็ให้ทหารมาพาตัวทุกคนไปหาเพื่อตัดสินคดีความ เมื่ออยู่ต่อหน้าเจ้าเมืองทั้งว่าและแววต่างก็ไม่ยอมกัน โดยว่าได้บอกกับเจ้าเมืองว่าลูกของแววนั้นเสียชีวิตและได้นำศพลูกมาให้กับเธอ ส่วนแววก็เล่าว่าลูกของว่าตายและว่าจะมาแย่งลูกของเธอไปเธอจึงได้หนีจากมา ว่าจึงบอกว่าเธอนั้นจำลูกสาวได้ตั้งแต่หัวจรดเท้า รู้ว่ามีปานตรงไหนแต่แววก็บอกว่าเธอก็รู้เช่นกัน เห็นทีข้าคงจะไม่รู้ความจากพวกเจ้าอย่างแน่แท้ เอาอย่างนี้นะ ท่านเจ้าเมืองได้บอกให้ทหารไปหยิบมีดอิโต้ทำครัวมา และบอกว่ากับแววว่าถ้าในเมื่อตกลงกันไม่ได้และไม่รู้ความจริงว่าเด็กหญิงนั้นเป็นลูกของใครกันแน่ ก็ให้ผ่าแบ่งเด็กหญิงออกเป็นสองส่วนเพื่อจะได้เป็นธรรมกันทั้งสองฝ่าย พอได้ยินเจ้าเมืองพูดอย่างนั้น ว่าก็ตกใจจนแทบเป็นลมเธอละล่ำละลักบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้ ส่วนแววก็ได้แต่นั่งนิ่งและเอ่ยขึ้น
ท่านเจ้าเมืองว่าอย่างไร ก็ให้เป็นไปอย่างนั้น แบ่งก็แบ่งเจ้าค่ะ
ว่าหันขวับมามองด้วยความตกใจเมื่อได้ยินแววพูดอย่างนั้น และเจ้าเมืองก็ได้พยักหน้าบอกกับทหารให้เก็บมีดเล่มนั้นออกไป ท่านเจ้าเมืองได้บอกกับทุกคนว่าเขารู้แล้วว่าใครคือแม่ที่แท้จริงของเด็กหญิง เจ้าจงมอบเด็กหญิงคนนี้กลับคืนให้แม่ที่แท้จริง เจ้าเมืองสั่งให้แววมอบเด็กหญิงคืนให้กับว่า แววจึงด่าทอออกมาด้วยความโกรธเคือง และตะโกนอยู่ตลอดเวลาว่าเธอนั้นเป็นแม่ เจ้าเมืองจึงบอกว่าเป็นแม่ประเภทไหนกันถึงคิดฆ่าลูกคิดแบ่งลูกได้ แววจึงนิ่งอึ้งไปและรู้ว่าพลาดท่าเสียแล้ว ส่วนสามีของแววที่รับฟังคดีความอยู่ด้วยก็ก้มลงกราบเจ้าเมืองและบอกว่าเขาไม่มีส่วนรู้เห็นในเรื่องนี้จริงๆเขาเชื่อทุกอย่างที่ภรรยาบอกโดยไม่ได้สืบสาวหาความจริง เจ้าเมืองจึงสั่งให้ประหารแววและสั่งโบยสามีของแวว ส่วนเด็กหญิงก็ได้กลับสู่อ้อมกอดของแม่ที่แท้จริงในที่สุด ว่าและสามีดีใจมากที่ได้พบลูกสาวและได้ลูกสาวกลับคืนมา พวกเขาได้ให้สัญญาต่อกันว่าจะเลี้ยงดูลูกสาวอย่างดีที่สุด